ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mungkorn เกมเมอร์ Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน ไม่คือชื่อทางการนะ เมื่อก่อนก็ชื่อนั่นแหละ ก็เปลี่ยน เพราะว่าชื่อนั้นมันไม่เหมาะกับการเป็น channel อย่างรุนแรง ก็วันนี้เนี่ยนะ หลังจากที่ มีคนโพสต์ คำ ชมเชยอะไรเงี้ยนะ ก็รู้สึกดีมาก ผมก็เลย มาทำคลิปตอบแทนนะ ก็ ไม่ได้มีอะไรหรอก ก็ต้องขอขอบคุณมากที่เป็นแรงสนับสนุนผมนะ ให้ทำ คลิปต่อเลยตอนแรกก็ ไม่อยากทำแล้ว เพราะว่า มัน ไม่รู้มันไม่มีคนดูอ่ะ ตอนแรกผมคิดว่ามันคงมีคนดูแค่1,000-2,000 คนนะเนาะคลิปเก่าอ่ะ <laughs> มาแล้วไม่คิดหรอก <laughs> โอ้ผิดตอนแรกผมคิดว่าคง500เก่งแล้วที่ไหนได้2,000 กว่าวิวนะ ก็ ความคาดหมายเนาะ subscribe ก็เพิ่มขึ้น ถึงแม้มันแค่3คนก็ตาม แต่มันก็มีค่าสำหรับผมมาก โอเค วันนี้ผมจะมาสอนการ ลงแบบเล่น multiplayer นะ ใน filght simulator x นะ เอาไว้สำหรับเล่นกับเพื่อนพี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา นั่นแหละ เราจะตัดคลิปไปทีนึงนะ พอโหลดเสร็จเนี่ย มันจะเสียเวลา โอเค หลังจากที่โหลดเสร็จแล้วนะ นี่ มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ย่อมันไปก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้หรอก เรา search ใน Google ว่า FS Open นะครับ ตามชื่อเนี้ย FS Open ขอย้ำ FS Open แล้วกดไปเดี๋ยวร้อยเข้ากันเน็ตช้า โอ้ย แล้วก็ให้กดปุ่ม เดี๋ยวนะ กดปุ่มนี่ กดปุ่มนี่อะไรซีซั่นอะไรอย่างเนี้ยนะ กดไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่งให้มันโหลดเสร็จ นี่ครับ แล้วคุณก็รอโหลดแป๊บหนึ่งมันจะมีแท็บข้างล่างเนี่ยอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมมันก็จะมีเยอะแยะเลย คุณก็ให้เลือกนะ ให้เลือกสักอันหนึ่ง แล้วก็ เอาตามที่คุณอยากจะเล่นนะเซิร์ฟไหนก็ช่างมันเถอะผมจะเอาเซิร์ฟเนี้ย ของ FSX co-op อะไรเนี่ย ให้เติมไปตามนั้นเลยนะ ให้คลิกที่ multiplayer แล้วก็เดี๋ยวไปติ๊ก ตอนแรกมันติ๊กอินเทอร์เน็ตนะ GameSpy อย่ามาสนใจนะครับ พูดถึงว่า GameSpy เนี่ยปิดไปแล้ว ไม่สามารถจะสมัครได้ต่อไป เราต้องกด local network หรือว่า LAN นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อที่เราต้องการแล้วกด sign in ไม่ง่ายกว่าเยอะเลย <coughs> แล้วพอวันนี้ครับ ให้กด connect directly นะครับ แล้วก็เลือก ชื่อเซิร์ฟของที่คุณจะต้องนะครับ ต้องการ 75 นะ 75 118 118 187 187 219 โอเค เสร็จปุ๊บก็กดไฟล์นะครับ แล้วก็รอให้มันโหลดให้มันเสร็จจบ เดี๋ยวนะครับนึง <laughs> จอยอยู่ไหนวะ จอยสติ๊ก ไหนวะ ชุบ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้มันต่อเสร็จก่อน เอ้าทำไมไม่ต่อวะเอางี้เดี๋ยวผมจะตัดไปทีหนึ่งนะ เดี๋ยวรู้สึกน่าจะใช้ไม่ได้ โอเคครับ มาต่อกันครับ หลังจากเมื่อกี้นี้นะครับ มันเซิร์ฟเมื่อกี้รู้สึกมันจะใช้ไม่ได้ครับ ก็เข้ามามันจะเป็นนี้ครับ ในหน้า muitplayer นะครับ ก็อันนี้คือตรงนี้คือการ เรียกว่าเป็น Pilot หรือ Air Traffic นะครับ แต่ผมแนะนำว่าเป็น Pilot เถอะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมัน ADC เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เลย เพราะว่าถ้าเกิดเซฟคนน้อยๆเนี่ย มันก็ไม่สนุกเลย เพราะมันเป็นแค่ ADC อะนะ แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ ยืนอยู่เฉยๆยืนดูคนอื่นบินนะ มันจะไปสนุกตรงไหนอะ ก็เซิร์ฟนี้มันก็ชื่อว่าเซิร์ฟ FSX Blue Angel นะครับ เราต้องทำตาม ที่เขาบอกนะครับว่า Blue Angel ก็คือเราก็ต้องใช้ Blue Angel ครับ โอเค แล้วนี่ก็รหัสเครื่องผมแล้วก็ โอเค อันนี้ก็คือการ <coughs> เลือกเนี่ย เลือกสนามบินให้คนตรงนี้ติ๊กอันนี้ อันนี้คือเลือกสนามบินเองนะ แล้วแต่ผมจะเลือกเป็นสนามบินดอนเมืองนะ แหมรักประเทศไทย <laughs> แล้วกดโอเคนะครับ แล้วกดจอน เนี่ย แล้วก็รอมันไปแป๊บหนึ่ง <coughs> แต่ผมไม่ตัดดีกว่า <coughs> ระหว่างนี้ก็รอไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ปล่อยให้มันโหลดไปนั้นก็ถ้า ใครที่จะสนใจจะเล่นเกมนี้นะครับ ผมแนะนำว่าควรจะมีจอยสติ๊กอะนะ คุณบอกอู้ยมันแพงมันหลายร้อยโอ้ไม่จำเป็นใช้จอยนะใช้จอย แนะนำว่าใช้จอย Play2 อะ Play2 จอยโซนี่อะ Play2 อะ ซื้อของต้อง <coughs> เอาของเก๊ๆแหละ <coughs> ไม่ถึงไม่100 กว่าบาทอย่างเงี้ยก็ใช้ได้แล้วไม่ต้องแพงมากหรอก <coughs> เพราะถ้าเกิดใช้เมาส์ขับเนี่ยมันจะขับยากนะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยคล่องตัวนะ อ่ะโอเค ตอนนี้เราเข้าเกมมาแล้วนะฮะ นี่ ถึงแม้มันจะดูแบบนี่นะมันจะไม่มีคนนะมันมีคนเดียว มันดูคนได้นะว่ามีคนเข้ากี่คน แต่ผมจะมาสาธิตเฉยๆก็เลยไม่เอาคนเยอะ นี่คุณกดตรงนี้ก็ได้นะครับพอกดปุ๊บมันจะเป็น แมปสดๆนะฮะที่คนอยู่อ่ะ เนี่ย ก็กดตรงเนี้ยกดโกตรงเนี้ย แล้วก็ดูมันจะเด้งหน้าหนึ่งมาครับ มันจะเป็นหน้าแผนที่สดๆนะฮะ <coughs> เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีเครื่องบินขึ้นมาถ้าเกิดมีคนอื่นด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ ผมมี <laughs> ก็ผมคนเดียวนี่แหละ เนี่ยตรงนี้ก็คือตำแหน่งเครื่องบินผมนะมันจะมีชื่อผมมาแล้วก็เครื่องรุ่นผม ความสูงอะไรเนี่ย อ่ะ มันจะเป็นแผนที่สดๆเลยนะไม่ใช่อะไรผมดูนะอ่ะผมจะแบ่งครึ่งหน้าจอนะ เพราะว่ามันจะได้สะดวกต่อการ อะไรพวกเนี้ย โอเค มาผมจะทำให้ดูแล้วว่ามันนั่นมันมัลติจริงหรือเปล่านะ คือเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามัน live map จริงหรือเปล่า อ่ะผมจะทำให้ดูนะ ว่ามันสดจริงหรือไม่นะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็จะขยับขยับขยับไปเรื่อยๆนะ แต่มันต้องซูมใกล้ๆหน่อยมันถึงจะดูแล้วมันถึงจะรู้เรื่อง โอเค เดี๋ยวนะทำไมมันไม่อัปเดตเลยนะเดี๋ยวนะ ไม่รู้เป็นอะไรสักอย่างช่างมันเถอะ ก็ นั่นแหละ โอเคเห็นไหมครับตอนนี้มันเริ่มอัปเดตแล้วเห็นไหมมันเริ่มขยับแล้ว แต่มันจะไม่อัปเดตตลอดนะมันจะค่อยๆอัปเดตเป็นช่วงๆแล้วก็หลินปุ้ยอุ้ยไม่ใช่แล้ว ก็นั่นแหละมันก็ได้เป็นอย่างเงี้ยนะฮะก็เล่นได้นะ ก็ ใครก็อยากเล่นนะสมมติจะเล่นกับเพื่อนเงี้ยคุณก็ใช้วิธีนั่นแหละง่ายดีนะฮะ แต่ว่าใครแบบ เออ ถ้าเกิดผมอยากเปิดเซิร์ฟเองอะ เรื่องนี้ผมไม่รู้นะไม่ต้องมาถามผมนะผมไม่รู้ เพราะว่ามันแบบ งงนะมันใช้ยากมากเลย เนี่ยงงละอยู่ไหนเนี่ยหลงทาง ไม่ได้เล่นนานเลยเนี่ย ตอนท้ายที่ผมเล่นก็อุ้ยตอน แต่ ปีมโมแล้วเนาะ นานมาก ไม่ได้เล่นนาน F18 มันลงยากเนอะผมเคยลงแค่ครั้งเดียวเองลงแล้วก็ถลายออกนอกรันเวย์เพราะถึงว่าเครื่องมันเร็วมากเห็นไหมฮะ <laughs> ขับแล้วไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็น multi เนี่ย คุณจะดูได้ชัดนะเห็นไหมมันจะไม่สามารถเปลี่ยนเครื่องบินได้นอกจากคุณต้องออกแล้วเข้าใหม่นะฮะมันถึงจะสามารถเปลี่ยนได้ หรือแม้แต่โหลดไฟ แต่ว่าทำได้อย่างเดียวคือ warp ไป ก็ warp ไปสนามบินอื่นนะ ถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนเครื่องบินก็ออกแล้วก็เข้าใหม่นะ ไปเปลี่ยนไปหยุดแล้วก็เปลี่ยนเครื่องบินใหม่ ไว้สลับ โอ้ย มาเคยนะพ่อมี ใช่เลย โอ้ยอยู่ไหนมาเนี่ยช่างเถอะไม่ต้องใช้แล้วครับไปแบบไปดีกว่า ไปชัวร์หน่อย ไปเลยน้องพ่อมีใช่เลย โอเค ตอนนี้เรากำลังจะลงนะครับ เตรียมเปิดเบรกไว้เลยนะ เพราะว่าเราจะได้ลงทัน อุ้ยแหลกแหลกแหลกอย่าเพิ่งหยุดโอ้ พลาดนะพลาดพลาดพลาดเอาใหม่ใหม่ จะทันไหมเนี่ย เอาว่าผมลงนี้ก่อนขี้เกียจลงแล้ว มันเร็วเกินแล้วผมลงไม่ได้เดี๋ยวนะ อ๋อใช้วิธีนี้ดีกว่า ปึ๊บนี่วิธีนี้ ใช้ประจำเลย ใช้ดีด้วย ว่าบางทีมันก็ตกได้เหมือนกัน เพราะว่าจะเป็นวิธีที่ชะลอความเร็วได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะ <coughs> อยู่ไหนนะ เดี๋ยวนะ ซูมออก โอเค อันนี้คือการ มองในจากสนามบินนะฮะ ทำให้เรารู้ตำแหน่งว่าเราอยู่ตรงไหนนะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์มากๆเวลาลงเอือ งั้นเอาเป็นว่าผมขี้เกียจแล้ว เอาว่าขอจบ การ สอนลงนะครับ รอบนี้ ก่อนทะลุโอเค อะไรขอจบการ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไป cast ในคลิปหน้า ว่างเดี๋ยวจะมา cast ใหม่นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ผม